สวัสดีค่ะ เผยโฉมหน้า Queen of K-pop สองพันยี่สิบเอ็ด ลิซ่าสุดร้อนแรง คว้ารางวัลไอดอลหญิงยอดเยี่ยมแห่งปี ก่อนอื่น แอดก็ขอแสดงความยินดีกับลิซ่าแบล็กพิ้งค์ด้วยนะคะ กับความสำเร็จใหม่สุดร้อนแรง ขึ้นไปยึดตำแหน่ง Queen of K-pop สองพันยี่สิบเอ็ด ได้สำเร็จ โดยล่าสุดตามรายงานจาก Nubia Magazine วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ได้รายงานว่า Lisa เธอได้รับการประกาศให้เป็นผู้ชนะรางวัล Female K-pop Idol of the Year Awards หรือ Queen of K-pop ในงาน Global Nubia Awards สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งจัดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา ลิซ่าแรปเปอร์และแดนเซอร์ชื่อดังของไทย หนึ่งในสมาชิกของกลุ่มเพลงชื่อดังระดับโลกอย่าง BLACKPINK เธอได้รับการโหวตจากแฟนๆ K-pop ทั่วโลกว่าเป็นผู้ชนะในหมวดพิเศษนี้ ซึ่งหมายถึงการยกย่องเฉลิมฉลองไอดอลหญิง K-pop ที่โดดเด่น และทรงอิทธิพลมากที่สุดสำหรับปีนี้ ในงาน Global Nubia Awards สองพันยี่สิบเอ็ด แน่นอนว่ามีไอดอล K-pop ที่มีชื่อเสียงมากมาย ถูกเสนอชื่อเข้าไป ไม่ว่าจะเป็น จือวี เจนนี่ โรเซ่ ไอยู ฮาวาซา ซีแอล ไอรีน รวมถึงคนอื่นๆอีกมากมายที่มีความโดดเด่น ลิซ่าได้รับคะแนนโหวตจากทั้งหมด แปดสิบสาม ประเทศทั่วโลก เป็นผู้ชนะรางวัล Queen of K-pop Awards สองพันยี่สิบเอ็ด โดยคะแนนโหวตสูงสุดมาจากไทย ญี่ปุ่น อินโดนีเซีย สหรัฐอเมริกา บราซิล เกาหลีใต้ สิงคโปร์ และอื่นๆตามลำดับ สำหรับรางวัลนี้ ทางนิตยสารนูเบียได้ติดต่อ วาย จี Entertainment เพื่อจัดส่งถ้วยรางวัลแล้ว และนี่ค่ะก็เป็นภาพอัปเดตความเคลื่อนไหวของ Queen of K-pop พร้อมภาพถ้วยรางวัลสวยๆ ตอกย้ำความปัง ขึ้นแท่น Queen สวยๆ ซึ่งแอดก็ขอยกมาแชร์ให้ชม ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับตำแหน่งสุดปัง Queen of K-pop ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ใต้คลิปเลย อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ